AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับก็ มีเวลาจำกัดวันนี้จะคุยเรื่องการ พัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งไทยขออนุญาตนั่งนะครับ ครับ ผู้เลี้ยงกุ้งทั้งหลาย ก็ต้องพูดกันตรงๆในภาวะการปัจจุบัน ในสถานการณ์กุ้งโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กุ้งทั่วโลกก็ ในภาพใหญ่เมื่อเทียบกับปี หกห้า เนี่ยผลผลิตลดลง ซึ่ง ทั้งโลก มีผลผลิตประมาณสักห้าล้านตันกว่าๆนะครับ พี่เบิ้มใหญ่ ที่ เพาะเลี้ยงสูงสุดก็ยังเป็นจีนเป็นเอกวาดอร์ นะครับ เป็น จีนเอกวาดอร์แล้วก็ มีเวียดนาม นะครับ แล้วก็ทั้งจริงทั่วประเทศทั่วโลกในเลี้ยงอยู่สามสิบห้าประเทศแต่ประเทศไทยเราเคย ทำถึงห้าแสนกว่าตัน ปัจจุบันก็อยู่ประมาณสักสามแสนตัน นะครับสามแสนตันซึ่ง เป็นกุ้งขาวเสียสักสองแสนหก สองแสนเจ็ดนอกนั้น สาม อีกอีกสาม สามหมื่นเนาะก็เป็น เป็นเป็นกุ้งดำ แต่มาดูตัวเลขประสิทธิภาพการผลิตกุ้งทะเลเนี่ย ก็ดีขึ้นถ้าพูดถึงในภาพใหญ่ ลงกุ้งไปสักล้านตัวก็ยังได้อยู่สัก เจ็ดจุดห้าสอง ตัน กุ้งดำเองประสิทธิ ประสิทธิภาพนะครับ ได้ถึงสิบตันกว่าอันนี้คือตัวประสิทธิภาพนี่ในภาพใหญ่ตลาดหลัก ถ้าเราดูตัวเลขที่ท่านเห็นข้างบนเนี่ย นะครับ ประเทศที่ ปริมาณนำเข้าสูงสุดก็เป็นจีน จีนยังนำเข้าจากทั่วโลกนะครับในห้า ห้าล้านตันกว่าๆที่ผมเรียนเมื่อกี้จีนนำเข้าถึงหนึ่งล้านตันเพราะประชากรเขาเยอะเขาเลี้ยงในประเทศก็เยอะแต่เขานำเข้าก็เยอะ ถัดมาก็เป็นสหรัฐอเมริกาอยู่ที่เกือบ แปดแสนตันนะครับแล้วก็ ทาง ญี่ปุ่นแต่ตลาดหลักของเราที่เราส่งออกมากที่สุดก็ยังเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ตลาดตลาดหลักก็คือเป็นสหรัฐอเมริกาซึ่งซึ่งเราส่งออก สหรัฐเป็นหลักอยู่ตลอดแต่มูลค่าไทยอยู่ที่อันดับห้า คนที่ส่งไปมากสุดก็ยังเป็นอินเดีย เอกวาดอร์อินโดนีเซียเวียดนามซึ่งสี่ประเทศหลักนี้ท่านจะเห็นว่าตัวเลขสูงมากโดยเฉพาะอินเดียผลผลิตเขาก็เยอะนะครับก็ไป แปดเก้า แสนตันเช่นกัน นะครับส่วน อันดับสองที่ไทยส่งออกก็คือ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนี่เรา สหรัฐอันดับหนึ่งสองญี่ปุ่นสามจีนญี่ปุ่นเราก็ มูลค่าส่งออกเราก็สูงท่านจะเห็นตัวเลข แต่ว่าเป็นล้านเยนนะครับเมื่อกี้ของไทยที่ส่งไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็น ล้านดอลลาร์ ส่วนจีนเองซึ่งเป็นตลาดที่อยู่ใกล้ นะครับเราก็ส่งออกอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด ล้าน ยู เอส อันนี้คือ ภาพใหญ่ของตลาดหลัก ของไทยถ้าเรียงตาม เรียงตามมูลค่า ฉะนั้นในสถานการณ์กุ้งของเราณปัจจุบัน ถามว่าเราจะขับเคลื่อนอย่างไรเมื่อดูทั้งโลก เราไม่ได้เป็น เจ้าตลาดที่ครองตลาดแล้วนะครับ ในการผลิตของเราเอง เราจะเห็นว่าการผลิตของเรานะครับผลผลิตของประเทศไทยที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าสัก สองแสน เก้าหมื่น ตันนั้นเป็นผลผลิตที่ กุ้งขาวเนี่ยเป็นหลัก กุ้งขาวเนี่ยเป็นหลักนะครับส่วนกุ้งกุลาดำ มีจำนวนไม่มากแต่เริ่มฟื้นตัว ถ้าสัดส่วนดูตัวเลข กุ้งขาวที่ใน สองแสนหก สองแสนเจ็ด เนี่ย เมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ท่านจะเห็นว่าพีคของเราก็จะอยู่ที่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาในปีนี้เองสถานการณ์ของเราก็ ก็ดีขึ้นผลผลิต ดูลูกกุ้งที่ลงประมาณสัก สามพัน กว่าล้านตัว ที่ลงลูกกุ้งเนี่ย ใน เวลาเลี้ยงสองเดือนกว่าๆสามเดือนแล้วแต่หน้าจะเอาหน้าไหนหน้าห้าหน้าสี่นะครับที่จะคำว่าหน้าก็คือสี่สิบตัวห้าสิบตัวต่อกิโลเดี๋ยวพูดภาษาชาวกุ้งเดี๋ยวภาษาวิชาการอาจจะมองอีกแบบครับ ท่านจะเห็นว่าเส้นกราฟสีสีน้ำเงินด้านซ้ายมือของท่านเนี่ย ผลผลิต กุ้ง เริ่มสตาร์ทต้นปีของเราก็ดีนะครับมกราก็อยู่ที่ประมาณหมื่น หมื่นสี่นะครับพอกุมภาก็อยู่ที่หมื่นห้ากว่าๆ แล้วก็เซนมันก็จะเพิ่มขึ้น ขณะที่ปัจจุบันก็ข้อเท็จจริง ประเทศอื่นเริ่มลดจากภาวะโรคหลายตัวโดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่ บางคนก็เรียกว่าโรค กระจกโรคโปร่งใสโรคตัวใส นะครับซึ่งเรื่องนี้กรมประมงจะกำลังดำเนินการอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังส่วนกุ้งกุลาดำเองนะครับก็ ใน สามหมื่น กว่าตันเนี่ย นะครับก็จะเห็นว่าเมื่อมกราเนี่ยผลผลิตเรา ออกมา เกือบ สองพัน ตันนะครับแต่เดือน กุมภาก็ลดลงเล็กน้อยแต่ถ้าดูแนวโน้ม จากปีที่ผ่านมาก็เพิ่มขึ้นฉะนั้นตัวเลขนี้ก็บอกนัยยะได้ว่า สถานสถานการณ์ผลิตกุ้งเราก็ยังทรงๆอยู่ ครับเรามี การดำเนินการที่ผ่านมาเรามีแผนหลักนะครับที่จะจัดการกุ้งเพื่อแก้ไขปัญหาในปีหกหกเราแบ่งเป็นสามกลยุทธ์หลัก เรื่องแรกก็คือเรื่องการส่งเสริมด้านการตลาดซึ่งทำตั้งแต่เรื่อง ส่งเสริมการบริโภคกุ้งภายในประเทศและก็ส่งออกซึ่งตัวนี้เองก็ปีที่แล้วก็ทำได้ดีนะครับซึ่งปีนี้ก็ต้องทำเพิ่มเพราะว่าการกระจายกุ้งจากแหล่งผลิตในสามสิบห้าจังหวัดไปสู่ภาคอื่นโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือเนี่ย เราต้องทำเพิ่มขึ้น การส่งเสริมความรู้หลักเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆในเรื่องส่งออกอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของกรมประมงนะครับที่จะต้องมาพูดคุยกัน ส่วนเรื่องที่สองก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกุ้งที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับตัวเลขเจ็ดตันกว่าในกุ้งขาว นะครับ สิบจุดห้าห้า ตันในกุ้งหนึ่ง หนึ่งล้านตัวของกุ้งกุลาดำเนี่ยซึ่งตัวเลขนี้ สามารถจะทำได้เพิ่มมากขึ้นถ้าเราลดในเรื่อง บางอย่างโดยเฉพาะเรื่องโรคเรื่องต้นทุนแฝงนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพนี้เพิ่มขึ้น ซึ่งในด้านนี้เองเราก็ได้พูดคุยกันสิ่งที่ต้องทำเพื่อเป็นไปตามแผนและก็จะทำแผนปีหกเจ็ด หกแปดก็คือส่งเสริมการใช้ลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับการส่งเสริมการเลี้ยงกุ้งให้เหมาะกับพื้นที่ นะครับการพัฒนาฟื้นฟูเรื่องกุ้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลด้วยครับสำหรับแนวทางป้องกันและแก้ปัญหาโรค ที่สำคัญก็ขอเรียนท่านว่านะครับณวันนี้เอง เรา ได้รับทราบโรคกุ้งที่เกิดที่จีนและก็มาเกิดที่เวียดนามก็คือโรคที่ได้นำเรียนนะครับก็คือโรคตัวใส ซึ่งโรคนี้ ได้ทำความเสียหายให้กับจีนและก็เวียดนามเป็นจำนวนมากแต่ในไทยเรายังไม่มีฉะนั้นเราได้ดำเนินการอยู่สองเรื่อง ได้คุยกันในชิมบอร์ดแล้วเรื่องแรกคือกรมประมงจะยกระดับการควบคุม ภายใน โดยการเฝ้าระวัง ถึงขีดสูงสุดซึ่งได้คุยกันแล้วพี่น้องชาวกุ้งเองก็ได้รวมพลังกันเห็นในช่องกลุ่มไลน์ที่จะแก้ปัญหานี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาถามว่าป้องกันยังไง เราก็ได้ยังทราบกันอยู่นะครับว่า นอกจากเข้าทางด่านปกติยังมีการลักลอบ นำเข้าทางด่าน ด่านด่านชั่วคราว ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้ความสำคัญท่านได้ตั้งคณะบูรณาการระหว่างกระทรวงเกษตรกับกระทรวงกลาโหมนะครับ โดยการป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้า ภาคการประมงหนึ่งในเรื่องที่จะทำก็คือจะยกระดับการ เฝ้าระวังมิให้นำ พ่อแม่พันธุ์และลูกพันธุ์ จากเวียดนาม จากเวียดนามนะครับซึ่งเป็นต้นตอของโรคต่อจากจีน ซึ่งเราได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะครับจังหวัด ปราจีนจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพรมแดนด้านที่ น่าจะลักลอบเข้ามาได้จากฝั่งเวียดนามซึ่งอยู่ไม่ไกลและสามารถมาทางรถ และจะยกระดับที่กระทรวงนะครับในวันอังคารนี้ที่จะประชุมจะได้นำข้อมูลนี้ไปให้กระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นผู้ดูเส้นทาง เฝ้าชายแดนนะครับให้ได้รับรู้ถึงภัยพิบัติที่จะ เกิดขึ้นกรณีหลุดเข้ามาข้างในจะก่อให้เกิดปัญหาเป็นอย่างยิ่งใช้เวลาพูดเรื่องนี้นานเนื่องจากขอเรียนให้ท่านได้รับทราบนะครับว่าเราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังผมในฐานะอธิบดีก็ได้ ไปนำเรียนกับฝ่ายเลขาของกรรมการชุดใหญ่ที่กระทรวงแล้วเพื่อจะผลักดันเรื่องนี้ให้จริงจังส่วนภายในประเทศกรมเองก็ได้ออก ป้องกันต้องยืนยันนะครับว่ายังไม่เข้ามาในประเทศไทยฉะนั้นเราไม่อยากให้เกิดซ้ำสองแบบโรค อี เอ็ม เอส เมื่อปี ห้าสี่ ซึ่งสร้างความ ล่มสลายให้กับวงการกุ้งของเราจาก หกแสน ตันเหลือ สองแสน ตันกว่าจะฟื้นมาสู่ สามแสน ตันที่ผมพูดในสไลด์แรกนี่ยากลำบากและก็พี่น้องเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงได้บาดเจ็บ ล้มตายกันหลายรายขาดทุนความหมายคือเป็นอย่างนั้นฉะนั้นในเรื่องนี้ก็จะให้ ความสำคัญนะครับในการป้องกันแก้ปัญหาเรื่องโรคครับ ปัจจุบันเราก็พบอยู่ว่าการจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์ มีห่วงโซ่การผลิตอยู่แปด แปด แปดองค์กรแปดด้านหรือแปดผู้เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งตั้งแต่โรงเพาะฟัก ตั้งแต่นำเข้าพ่อแม่พันธุ์ นะครับหรือใช้พันธุ์ในประเทศอันนั้นคือด่านแรกเป็นต้นน้ำ อันที่สองก็คือโรงอนุบาลจากควักไปอนุบาลอันที่สามไปผู้ขายกุ้ง ที่สี่ไปเป็นความเลี้ยงซึ่งเป็น เกษตรกรกลุ่มใหญ่ที่สุดนะครับก็คือผู้เลี้ยงถือเป็นเกษตรกรหลักที่ห้าก็คือผู้ผลิตอาหาร ผู้จัดจำหน่ายปัจจัยทั้งหลายกลุ่มที่หกก็คือผู้กลุ่มแพกลุ่มผู้จับ โรงงานแปรรูป ห้องเย็นจนไปถึงตลาดก็คือส่งออกหรือบริโภคในประเทศฉะนั้นในวัฏจักรทั้งแปดด้านนี้นะครับเราได้ ไปดำเนินการ พิจารณาข้อค้นพบทั้งหลาย นะครับคงไม่มีเวลามาพูดในที่นี้แต่เรียนให้ท่านว่า ทุก sector ทั้งแปด sector เราได้สกัด จุดคอขวดที่จะแก้ปัญหาแล้วและได้นำเข้า Shrimp Board เมื่อสองครั้งที่ผ่านมาเมื่อ วันที่สิบสี่ได้ประชุม Shrimp Board ก็ได้ ให้แต่ละ
เชิญเจ้าของรถโตโยต้า
บุคลากรผู้มีความสำคัญได้ไปสกัดมาว่า
หมายเลขทะเบียน เจ็ด กไก่ นหนู
แต่ละด้านนะครับโรงเพาะฟักยังมีปัญหาอะไร
แปดสี่สองกรุงเทพมหานครที่เรือของท่านค่ะ
คอขวดคืออะไรเราจะแก้กันยังไงเช่นโรคที่ผมพูดถึงก็ได้มาจาก
ขอเชิญเจ้าของรถโตโยต้าหมายเลขทะเบียน
แนวคิดที่เราคุยกัน นะครับ
เจ็ดกไก่นหนู
โรงอนุบาล ยังพบปัญหาอะไร
แปดสี่สองกรุงเทพมหานครที่เรือของท่านลงหมายเลขค่ะขอบคุณค่ะ
โดยเฉพาะ โรงเพาะฟักกุ้งดำซึ่งยัง ขาดมาตรฐานบังคับเราจะทำกันยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับจำเป็นที่จะต้องไปพูดคุยกันต่อกลุ่มผู้เป็นนายหน้าทั้งหลายที่รับซื้อกุ้ง ฟาร์มเลี้ยงที่ยังมี มีผลกระทบอยู่ไม่ว่า เรื่องลูกกุ้งก็ดีเรื่องสารเคมีสารตกค้างก็ดีที่เป็นปัจจัยหลักที่ จำเป็นที่จะต้องเข้ามาพูดคุยดูแล เรื่องแพผู้รวบรวมที่จะต้องเข้าระบบ ต่างๆนะครับเพื่อที่จะก่อให้เกิดผลสำเร็จจนไปถึงโรงแปรรูป และก็ตลาดส่งออกครับอันนี้ก็คือห่วงโซ่ที่เราค้นพบและก็จะนำไปขับเคลื่อนเพื่อปรับตัวไปสู่แนวทางตามที่ท่านได้ ให้สโลแกนในการจัดงานครั้งนี้ก็คือตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มมูลค่าพัฒนากุ้งไทยสร้างความมั่นใจปลอดภัยผู้บริโภคซึ่งเซนในการเพาะเลี้ยงถามว่าเรามีวิสัยทัศน์ด้านนี้ยังไงมันต้องปรับไปที่การเพาะเลี้ยงต้องอยู่กับธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจากการใช้จุลินทรีย์แทนสารเคมีซึ่งตัวนี้เองก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งยี่สิบกลุ่มผู้ผลิต จุลินทรีย์ที่เราได้อบรมสร้างกลุ่มจนปัจจุบันท่านสามารถเป็นผู้ผลิตจุลินทรีย์มาใช้เองได้นะครับเพื่อที่จะลด สารเคมีและก็เป็นโปรไบโอติกนะครับที่จะใช้ในความของท่านนะครับการปรับระบบการเติมอากาศแบบ อัจฉริยะที่ท่านได้ทำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้การใช้โซลาร์เซลล์หรือเลี้ยงกุ้งตามขนาดที่ตลาดต้องการซึ่งเราก็ได้มีปฏิทินการเลี้ยงนะครับได้พูดคุยกันว่าควรจะเลี้ยงและออกตอนไหนครับสุดท้ายเลยที่ผมจะนำเรียนก็คือภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เรามีนโยบายในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งปีหกเจ็ดนะครับก็คือ การขับเคลื่อนคือนำข้อมูลจากการค้นหาที่พบเมื่อกี้ทั้งแปดด้าน มาวางแนวทางภายใต้บริบทที่เหมาะสมของแต่ละพื้นที่ และก็ บนข้อมูลการค้าทั้งภายในและต่างประเทศในสไลด์แรกๆนะครับโดยใช้ เกษตรสมัยใหม่ นวัตกรรมสมัยใหม่มาเสริมนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะอยู่กับความเป็นจริงได้อะไรที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ยังยังมีผลกระทบกับท่านอยู่นะครับกฎเกณฑ์ไม่ว่าเช่นเรื่องกุ้งกุลาดำปัจจุบันที่ยัง ยังไม่ได้มีเป็นมาตรฐานบังคับวันนั้นก็คุยกันว่าเราควรจะยกระดับเพื่อป้องกันเรื่องนี้ให้เป็นมาตรฐานบังคับกรมกระทรวงเกษตรยินดีที่จะปรับเกณฑ์กฎนี้เพื่อเสนอมกช ต่อไปหรือกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับที่เป็นอุปสรรคก็ยินดีที่จะก่อให้เกิดความ ยืดหยุ่นเพื่อให้ทั้งต้นน้ำนะครับก็คือตั้งแต่เพาะอนุบาลผู้รวบรวมนายหน้า นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะ สิ่งที่จะเน้นก็คือเรื่องประสิทธิภาพในการตรวจโรคในโรงเพาะฟักนะครับในการอนุบาล กลางน้ำที่ฟาร์มเลี้ยงที่เป็นกลุ่มใหญ่สุด ของ ผู้เพาะเลี้ยงกุ้งของเรานะครับก็คือยกระดับมาตรฐานฟาร์ม นะครับศึกษาพัฒนารูปแบบ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพคุ้มค่า ที่สำคัญนะครับท่านได้ฝากเรื่องการปรับปรุง กฎหมายประมงซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในชั้นกรรมาธิการร่างของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งอยู่ในวาระที่สองซึ่งมีหมวดว่าด้วย เอ พี ดี เรื่องการออกใบกำกับซึ่งได้กำหนดโทษกรณีข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนหรือไม่จัดทำซึ่งโทษหนักไปรวมอยู่กับโทษของแพปลาเรือประมงซึ่งควรจะต้องแยกจากกันผมในฐานะเป็นกรรมาธิการในสัดส่วนคณะรัฐมนตรีหนึ่งในสามสิบเจ็ดท่านก็รับฟังและก็ยินดีจะปรับปรุงแก้ไขในส่วนของกลางน้ำให้กับผู้เลี้ยงเพื่อที่จะให้ระบบ เอ พี ดี ก็คือระบบการจำหน่ายทั้งพันธุ์กุ้งและลูกกุ้งนะครับให้ตรงกับข้อเท็จจริงและก็ให้มีความเหมาะสมส่วนปลายน้ำนะครับแพโรงงานห้องเย็นตลาด ก็เราจะส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้ตรงกับความต้องการของประเทศคู่ค้าและก็จะเปิดตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นไม่ได้อยู่ที่ สามสี่ ประเทศไม่ได้อยู่เฉพาะสหรัฐ นะครับอยู่ญี่ปุ่น นะครับและก็อยู่ที่จีน ยังมีตลาดหลักอื่นไม่ว่าจะสหภาพยุโรปซึ่งเราเคยได้สัดส่วนที่สูงปัจจุบันก็อยู่ระหว่างจัดทำ เอฟ ที เอ กันอยู่ก็ น่าจะก่อให้เกิดผลประโยชน์กับพวกเราครับ นั้นกลไกในการขับเคลื่อนทั้งหลายก็จะใช้กลไก ชิมบอร์ดในการขับเคลื่อนกุ้งของเราเพื่อไปสู่ วิสัยทัศน์ที่อยากให้เกิดก็คือกุ้งไทยก้าวไกลยั่งยืนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านอธิบดีกรมประมงค่ะท่านบัญชาสุขแก้ว